เราสวน
ขอบคุณครับ
วิลูเมียสวย
เขาตี dark ให้เราโคตรใจดีเลยปล่อยเลนไหนดีพี่ เขาร้อนอ่ะเขาร้อนมากเลยเห็นไหมเนี่ย
เขาเลยเขาเลยเขาป้อมเลย
สวยสวย
ลูเมียสวยเขาป้อมเลย ผมแทงป้อมไม่อยู่เข้าเลยเข้าเลย
เออสวยสวยสวยนิ้งสวย
ตาย
ที่ไหน เร็วมาพี่มาเร็วมาเร็ว
พี่เต้เวทบูพี่เวทบู
เออ
พี่เต้ไปดูบูเขาให้หน่อย
I kill for a living.
เวทบูเวทบูเดี๋ยวผมวิ่งแล้วผมเดินตามไป
เอางั้นล่ะ
เดี๋ยวเวท ใช่ใช่ เข้าไปเลยเดินเข้าไปเลยพี่
มึงว่ากูเล่นตัวไหนเนี่ย
แล้วผม เวทไง
เบสเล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 สมันเวทเลสเราเวทเลสเราเลสเรา
เลส
ก็เวทคืนเลยพี่
มันเวทเลสเรานะเวทเลสเรานะเอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
อัดมาเร็วมาเร็ว
เอาไปแล้ว
มันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้ว
ได้ไหมได้ไหม
มูหลานขึ้นไปบนเลย
ไปพี่ ผมตะกี้ว่าวแล้ว
ข่วยเอ้ย
ตาย
คิดแม่งเลย
แต่ก็ยังดี
เอาหมดป่าเลย
End this now.
ไม่ต้องเหลือคลิปให้มันเล่น ตีให้หมด
พี่เราก็ได้พี่ปอนได้เลสมันมา
ถอยก่อนถอยก่อน
ไป
เฮ้ยถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ใครป่าวะ
เอเลนดอร์ป่าเอนโซเลน
Fighting makes me feel truly complete.
โอ้ ง่ายๆที่เลยอะอินโซ่อะ
มาดูดคลิป กลางฝั่งตัวเองนะเป็นเรื่องเดียว
แต่เลนค่อยเล่นค่อยเล่น
เอ็ดที่เห็นไม่เก่ง
ข้างบนสี่ตัว
บนสามบนสาม
I often have scarlet dreams that are full of blood.
มูหลาลองซ้ายไปทางนั้น
ล่าง เหมือนล่างหายนัดระวัง
เอามังกรออกมาเอามังกรออกมา
อืมโอเคไม่กลัวไม่กลัว โซ่
ก่อน
ตบให้
เคลียร์คลิปเคลียร์คลิปก่อน
ไปแล้วกัน
ไหนวะ
ล่างเดินนะล่างเดินนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้ดราก้อนไม่มีอันติให้นะ
Is a battle.
ล่างเดินนะล่างเดินนะ
นี่ถอยก่อนถอยก่อนยังไม่สี่
นิ่งนิ่งนิ่ง
โอเคเฮ้ย
ทันไหม
ไป
เกือบตาย
ตายตายตายหนีตาย
ถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน อะไร
รอก่อน
เฮ้ยมันเอาเลสเดี๋ยววะเฮ้ย
ได้ไหมนะพี่
ไม่ ลองหลักเกิดแล้วเนี่ย มีฟิกเกอร์อีกสามสองหนึ่ง
I kill for a living.
ถ้าขาด damage มากเลยอะ ไปรอใครตีกับ มูหลาดนี่แหละ
ล่างสองล่างสอง
ได้
Come hither.
ได้ป้อมบน
แตกบนแตก
อ่านเราเนี่ย
ให้คาริตีป้อมเลยผมกันเมดให้รีบตีรีบตี
แตกแตกแตก
ตีแต่ละถอย
ล่างสองล่างสองล่างสอง ขึ้นไปกลางแล้วขึ้นไปกลางแล้ว
บนแตกครับบนแตก พี่ สลับเลน
โหเมดตาย
Fighting makes me
เฮ้ยทีเดียวอ่ะ เชี่ยเคียวเคียวเคียว
เขียวเขียว ไอ้ดากอนไม่ได้ จะแบนมึงคอยดู
โอ้โหไอสัตว์เอ้ย โดดไม่สุดว่ะไม่ถึง
อุ้ย ล่าง
คอยดีอะไรดากอน
พี่ลอยสว่าใหญ่โซกับไม้ผมเคลียร์คลิปล่างเอง
โอเคโอเคโอเคเอนโซ
I often have scarlet dreams that are full of blood.
ได้ไหมได้ไหมโซได้ไหม เอามัน
เคียวว่ะปอนเออสวยเพื่อน
ไปโซมาล่างล่างต่อล่างต่อแครี่
ทางนึงก็แตกทางนึงละ
ไอปอนปอนปอนล่างได้ปะ
มีคลิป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 
เอาล่างอ่ะบนไม่มีคนกันเลย
บนไม่มีคนกันเลยเดี๋ย
อุ้ยบน
ช่วยบนว่ะ
ไปเลยไปเลยไปบนเลย ถอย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 ตรงนี้สองตรงนี้สอง
นะกดตินะกดติไปเลยกดติช่วย
นิ่งนิ่งนิ่งเยอะ
ไปเลยพี่ผม
เฮ้ยเชี่ยเน็ตหลุด ควยเอ้ย ไอ้เหี้ยกูเน็ตหลุดขอโทษ เน็ตกระตุก
แล้ว
โอ้ไม่นะ
ไปยัน stream เลยพี่ขอโทษพี่ขอโทษแต่กี้นี้เน็ตหลุดนะไม่ได้โยน
วันนี้เขาอันนี้กันไงพี่วันนี้
ว่าแล้วพี่วิ่งเข้าไปถึงในป้อมเลย
RV มีแข่งในออฟฟิศไง
Kill for a living.
ปล่อยเลยปล่อยให้เซิร์ฟเวอร์เน่าเลย
ไอ้เชี่ย
ผมไปการบนเอง
stream หลุดหลุดเฮ้ยใจเย็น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 
เดี๋ยวพี่ไปล่านะมาตีมังกรด้วย
Those with brains don't ever use them.
ข้างบนเยอะมากอ่ะ ได้ปะน่ะ
What a shame.
ขอแก้แค้นหน่อยเถอะ
ได้โซแล้ว ลูเมียสวย เทียมตีแล้ว ทำเลยได้พี่
เอาเลยเลยเดี๋ยวบอมล่างให้เดี๋ยวบอมล่างให้เอาเลย
อุ้ย
โตโร่โตโร่เออค้ำค้ำให้เพื่อนเลยสู้สวยเนาะ
I often have scarlet dreams.
ผมอันติสกิลใส่อะไรวะเนี่ย
เอารับเสือตาย
ได้บอมล่างได้บอมล่างได้บอมล่าง
ดีดีมันกำลังมัวแต่บวกอยู่
พี่ตีมังกรใส่มังกรต่อยพี่
โอใส่อะไรก็ไม่รู้ผม
ไอ้ซุนแล้วมันคลิปล่างนั่นแหละ
มีตัวมีตัวมีตัว
Get away from me!
เร็วเร็วเร็วเลยแล้วก็
โอ้ยมาแล้ว เงี้ยว
ถอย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  ดัก
Battle.
โดนดักเงาไว้ดากอนตายแน่ตายแน่ดากอนตายแน่
โอ้ยด้วย ก่อนไปสู้กับพี่เขาโอเค
ดากอนจะรอดไหมพี่ปอนถอยพี่
รอดรอดรอด
เอาไหมแล้วผมไปการบนให้ก็ได้พี่กลับบ้านไปเลย
ตีกลางเลย
โอเค
แครี่ได้โซไหม
ระวังนะระวังนะเฮ้ยเอนโซเพื่อน เลือดเลือด
ไปโซด้วย
ถอยก่อนว่ะ กูถอยแล้วนะถอยแล้วนะถอยแล้วนะ
ป่ามาป่ามา
ถอยถอยถอย
ถอยเลยถอยเลยพี่
เคลียร์กลางให้ผมหน่อย
เราไม่อยู่เราไม่อยู่แน่
ผมกันไล่
น่าเข้าเลสอ่ะมันน่าจะเข้าเลสอ่ะ
หน้าสองหน้าสองหน้าสอง
ถอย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 
ให้มา
ถอย
ผมเช็คคลิปเอง
ถอยได้ไหมถอยได้ไหมหนิงหนิง เยอะไปว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ผม เดี๋ยวเคลียร์คลิปนั่นแหละ
โอเคโอเคสวยนี่
ช่วยไม่ได้วะ
ตาย
โอเคโอเค ข้างล่างเยอะมากล่างเยอะมากล่าง
ยิงระวัง
อุ้ย
เยอะมากช่วยหน่อยทีม ทิ้งว่ะปอนทิ้งว่ะ
ได้การได้การอยู่
ถอยถอยถอย
เพื่อนทิ้งว่ะเออ
ทิ้งทิ้งทิ้ง
ทิ้งทิ้ง
เราดันกลางไปเลย
คนไปกลางไปกลางเลยกลางกลางไม่มีคลิปแล้ว มันน่าจะตีบ๊อบแดนทิ้งด้วย
อนาถตรงนี้อนาถตรงนี้อนาถตรงนี้มาเป็นเพื่อนกู
รอสนตอนนั้นแหละ
เอาพี่ปอน
หน่อยทีม ข่วยเอ้ย
อุ้ย
ไปอย่าไปเอาแทงดิ
ไม่มีใครไปช่วยพี่
Shunizu Bavahor.
อ๋อไม่มีหลัก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นแม่งเป็นไปตาม
บน
โซโล่ระวัง
เกมเขาเลย
เราไปบนกัน
โตโร่โตโร่หนิงเอามาหนิง
เราเกณฑ์นำอยู่ตอนเนี้ย
ช่วยบนหน่อยนะ
มันไปบนกันหมดเลยตอนเนี้ย
บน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 หนิงหนิงหนิงดูเพื่อนด้วย
Life.
เองลมปล่อยเลนเป็นหน้าที่ของเขาไป
ถอยเลยป้อมแตกแล้ว
ผมรอซ้อนอยู่
ไหวปะเนี่ยข้างบนไหวปะเนี่ย
ไปกำลังไป
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
ไปผมมาแล้วเอาเลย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 
เอเลนดอร์ข้างหลังเอเลนดอร์ข้างหลัง
ได้อันเออได้สวยน้องเมีย
For a living.
ไม่ใช่เอ็นโดโคแลนเลย
ตาย ทีเดียวนั่นแหละ
ปึ๊บได้โอ้
กูโดนไหลโดนไหลค้ำกูค้ำอยู่ตีกูค้ำอยู่เข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อย
มันตัวละทีนั่นแหละ ไม่รอดแล้วแหละ
แฮร์รี่
โอ้โหไม่ทันละหนิงไม่ทันละหนิง
มา มึงเคยเจอ โลมสายหดเหือ
ยับเกิน
แฮร์รี่มันสอนไง damage แรงจัดเลยอ่ะ อีซู อีโซเกิดด้วย
ตัวขโมยบัฟอีก
อืม
เฮ้ยออกอะไรดีวะเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอนโซแม่งเกิดละ แม่งเหมือนมีป่าสองตัวตอนนั้น
ฉันตีคอนอยู่ตอนเนี้ย
Those with brains don't
ฝั่งนี้ เนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหมอีซุปเนี่ยจริงด้วยมันตี
often use
ระวังนะ
คอนอยู่
สองตัวนั่นน่ะเอาไม่อยู่นะเอาไม่อยู่
เยอะเยอะนะเยอะนะ
ข้างล่างไม่อยู่นะถอย
เฮ้ย
โอ้โหไม่ได้จริงว่ะ
เชลยิงมันเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยผมอยู่ ถอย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  เอ็นโซ่ห้าวจัดเลยอ่ะ
โอ้โห เฮียเกิดสัตว์ จบว่ะเกมนี้ก็หยาบอีกเกมนึงว่ะ
ถอยเลยผมค้ำให้ ผมค้ำให้
โอ้โห ไหลโคตร
ปล่อยคลิปติ๊กตายอินโซอ่ะ
<laughs> คอยคีบตีเอนโซไต
แล้วพาไปตีหรือมาตีคอนเอือตาย
กันอยู่นั่นน่ะ
อะไรวะเฮียสองตาติดแมวนะ
แม่งโถม
กูโดนอันติเทนตายฮะ
ตาม
Wing.
ไม่ใช่วะ ตัวทีมีอัดนี้เลยเนี่ย เดี๋ยว
โอ้โหรถไม่แตก damage เบาไปไหนพ่อหนุ่ม
เราสวน
ขอบคุณครับ
วิลูเมียสวย
ดาร์กด้วยพี่ เขาตีดาร์กให้เราโคตรใจดีเลยปล่อยเลนไหนดีพี่
ถือไว้ก่อนนะถือไว้ก่อน
กันก่อน
เอาไอโซ
ถือไว้ก่อนต้องถือไว้ก่อนไป
เขาร้อนอ่ะเขาร้อนมากเลยเห็นไหมน่ะ
สีไทยโซดอน
ร้อนนะเดี๋ยวเหี้ยเราแบบไอ้สัส
Often have scarlet dreams that are full of blood.
เอ็นแล้วอ่ะ
เออเฮียของ
สวยสวยสวยค่อยๆนวดค่อยๆนวดแทงมันไม่มีนะจะเอาไหม
เฮ้ยอ้าว ทีนี้ ทีนี้
จะรวมไหม
ขึ้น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 
เฮ้ยนั่นน่ะ
ผม
โซโล่
พี่
ปล่อยกลาง
ดันหน้า
มันอยู่ป่าด้านหน้าพี่ตอนเนี้ย
ผมปล่อยกลางนะ
ปล่อยกลางก็ได้ปล่อยกลางก็ได้
เนี่ย
เทลมจริงฟรีตลอดเลยว่ะ
พอเกณฑ์นำพอเกณฑ์มันเริ่มมาเดี่ยวตอนเนี้ย
กูล้วงไม่ถึงว่ะ ต้องให้มูลาดอะปาดไปอะ
Life.
เออ
เขาเลยเขาป้อมเลย
สวยสวย
ลูเมียสวยเขาป้อมเลยผมแทงป้อมไม่อยู่เข้าเลยเข้าเลย
เออสวยสวยสวยหนิงสวย
ตาย
เออ
ได้หมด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 ทีมหมดทีม
ป้อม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 
ป้อมป้อมป้อมนะป้อมป้อม
อ้าว
เทลเกิดใหม่นะเทลเกิดใหม่นะเอาได้ตัวเดียว
เข้าเองผมเข้าเองเอาเลย
หนิงใจเย็นมันมีคลิปอยู่หนิงมีคลิปอยู่
รอได้
เอาอีกนะ
จบได้จบได้เลยเนี่ย
เข้าเข้าเข้าเลยเข้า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 
เฮ้ย มีคนกดเกิด
มีรถตัวใหญ่ด้วย
ไอ้กิ๊บกิ๊บอึ๊บได้
แตกสวย
เข้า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 
ตีป้อมตีป้อมเออ
จบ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 สวยครับไอ้เหี้ย
เอ้ยจ้า
สวยนะสวย
ลาดดาร์ก
ไอ้เหี้ยจังหวะดากจังหวะเดียวเลยไอ้เหี้ย
เกือบซวย ถ้าไม่พลิกเมื่อกี้นั้น
ร้อน ฝั่งนี้คงจะร้อนมากอยู่วะทุบผับทุบผับมันผมมา
จังหวะดากจังหวะเดียวตะกี้เนี่ยไอ้เหี้ยนี่ไฮไลท์สวยจัดอะ บอกเลย ทุกคนแบบถอดใจกันหมดแล้วอะ <coughs> โดน snowball เยอะจัด